ในมุมของภาคเอกชนเนี่ยนะครับผมก็มองว่าภาครัฐเอกชนเนี่ยเราจะแบ่งแยกออกจากกันไม่ได้หรอกครับดังนั้นความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนเนี่ยมีความสำคัญ และที่สำคัญอีกอันนึงก็ต้องเน้นว่าต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่ผมพูดอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของหลักการเนี่ยนะครับว่าใน เส้นทางเดินของเราเนี่ยนะครับในระบบสุขภาพเนี่ยนะครับของภาครัฐเอกชนเนี่ยมีเป้าหมายที่เหมือนกัน นะครับเราเป็นเพื่อนร่วมทางอุดมการณ์เดียวกันตรงนี้นะครับ ทั้งรัฐเอกชนเนี่ยนะครับก็คาดหวังว่าให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้รับประโยชน์สุขสูงสุดทางด้านสุขภาพตรงนี้ก็หมายความว่าตรงนี้มุมหนึ่งก็คือว่ามีสุขภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับและที่สำคัญก็ต้องมีทักษะความรู้ความเข้าใจ ในการที่จะดูแลตนเองในด้านสุขภาพตรงนี้นะครับถ้าพูดอีกอันหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของไม่ต้องมีทักษะทางด้านนี้นะครับที่ผมเรียนตรงนี้นะครับก็คือหมายความว่าประชาชนคุณก็ต้องต้องรู้แต่ผมคิดว่าทุกวันนี้ต้องรู้อยู่แล้วว่าคนไทยทุกคนนะครับที่มีเลขสิบสามหลักตรงนี้เนี่ยครับ
ค่ะ
เข้าถึงบริการได้ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการสิทธิข้าราชการนะครับประกันสังคมหรือสิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือที่เราเรียกว่าบัตรทอง
บัตรทองค่ะ
นะครับแต่นี้ มุมมองอันอย่างนี้ครับว่าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยประชาชนต้องเข้าใจนะครับว่าในการที่จะเกิดโรคเนี่ยนะครับใหญ่ๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วท่าน รองปลัดสุภกิจอาจารย์สุภกิจเนี่ยได้กล่าวไว้แล้วนะโรคติดเชื้อนะครับสมัยก่อนเนี่ยโรคติดเชื้อนะครับเป็นสาเหตุการตาย
อืม
และเป็นสิ่งที่มนุษยชาติกลัวเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยนะครับวิทยาการก้าวหน้าไปเยอะเรามียาฆ่าเชื้อเชื้อโรคเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่าแอนติไบโอติกโรคตรงนี้น้อยลงไปนะครับ อันที่สองที่ตามมาตรงนี้ยังเป็นปัญหาของเราเยอะๆก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เรียก เอ็น ซี ดี อันนี้นะครับหรือที่เราจะบอกว่าเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพของตัวประชาชนเองปัจเจกบุคคลเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอีกอันหนึ่งก็คือโรคทางพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับตรงนี้ถ่ายทอดมาจาก บิดามารดาอย่างนี้
การรับมรดกค่ะ
มันป้องกันใช่ครับอันนี้นะครับการการป้องกันไม่ง่ายนะครับแต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็สามารถจะทำได้นะครับอันที่สี่เนี่ยนะครับเอ่อเป็นโรคที่เกิดจากการทำงานโรคจากสิ่งแวดล้อม อย่างนี้นะครับการทำงานเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นข้าราชการนะครับตอนนี้พอบอกว่าเอ่อถ้าเป็น ถ้าเป็นข้าราชการเป็นผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปความเครียดเกิด นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเป็น ในในภาคของการผลิตของการอุตสาหกรรมก็ดีหรือภาคบริการก็ดีตรงนี้นะครับโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยเราบอกว่ารับจ้างเฉยๆได้ไม่พอต้องลงในรายละเอียดนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างต่อไปตรงนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือภาคเกษตรกรรมการใช้สารเคมีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับการนั่งทำงานในในในของออฟฟิศทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมนะครับอย่างนี้ก็มีทุกวันนี้ก็เป็นปัญหาที่เยอะขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งที่ท่านรองสุภกิจก็ได้พูดแล้วว่าโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวโรคติดต่อโรคอุบัติใหม่ซ้ำเนี่ยนะครับสาเหตุใหญ่ๆก็คือว่า urbanization คือหลายหลายคนเนี่ยนะครับจากชนบทเคลื่อนย้ายเข้าสู่ในเมือง นะครับอีกอันหนึ่งก็คือการเดินทาง migration ทั้งหลายเนี่ยระบบเครื่องบินก็ดีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ดีนะครับนำโรคเข้ามานะครับ รถไฟเชื่อมจังหวัดเชื่อมประเทศมันก็มีตรงนี้นะครับตอนนี้โรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำโรคติดต่อได้มาแน่นอนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ pollution ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศทางขยะมูลฝอยเกี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อยังแล้วก็มีโรคอื่นๆตามมาตอนหลังนี้มันก็จะค้นพบโรคใหม่ๆขึ้นมามากมายตรงนี้เลยเนี่ยนะครับในส่วนของภาคเอกชนผมก็ต้องเรียนว่าคนไทยทุกคนเนี่ยนะครับภาคเอกชนนี้เป็นผมต้องเรียนนะครับว่า เป็นโรงพยาบาลทางเลือก นะครับและเอกชนของเราจริงๆนี่ก็อยู่ครอบคลุมทั่วประเทศตรงนี้นะครับถ้าเป็นเมืองใหญ่ประชากรหนาแน่นก็จะมีภาคเอกชนอยู่หลายโรงตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันครับตรงนั้นแล้วก็มีประกันสังคม
เยอะเหนื่อยค่ะ
โรงพยาบาลเอกชนของเรามีก็ประมาณเกือบสามร้อยแห่งนะครับแล้วก็ประกันสังคมของเราต้องก็ก็ก็คือต้องร้อยกว่าแห่งตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับโรงพยาบาล เอ่อเรื่องของบัตรทองตรงนี้เราก็มีเป็นร้อย อย่างนี้นะครับก็แล้วแต่โรงพยาบาลที่เขาเห็นว่าเขาเหมาะสมที่จะทำเรื่องอะไรตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามผมก็เรียนว่าเราแยกแยะจากกันไม่ได้นะครับตอนนี้ในมุมมองที่บอกว่าทักษะของประชาชนในมีความรู้ด้านสุขภาพเนี่ยนะครับที่ท่านสุภกิจท่านพูดแล้วในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อเรื่องของการดูแลส่งเสริมสุขภาพอันนี้เป็นหัวใจสำคัญตรงนี้เลยนะครับเรื่องของอาหารก็ดี นะครับหวานเกินไปเค็มเกินไปมันเกินไป เป็นอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนก็จะแถมให้อันนึงก็เรื่องเรื่องของสุราด้วยนะแต่จริงๆสุราไม่ใช่อาหารสุราไม่ใช่อาหารแต่น่ากลัวบดื่มทางปากเนี่ยนะครับน่ากลัวนี้นะครับนะฮะพอเรื่องอาหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรื่องการออกกำลังกาย
ค่ะ
ในเมืองหลวงของเราตรงนี้เนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยตื่นแต่เช้ากลับค่ำความเครียดอะไรทั้งหลายพวกนี้เนี่ยนะครับแต่ก็ดีใจขึ้นเพราะไปที่ไหนสวนสาธารณะหรือการออกกำลังกายนะครับผมก็เห็นหลายๆแห่งที่ให้มีให้บริการฟิตเนสอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ชักชวนประชาชนนะครับว่าต้องออกกำลังกายนะครับตรงนี้นะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือจะเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายก็แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของความเครียดเรื่องของอารมณ์ตรงนี้เราต้องรู้เท่าทันนะครับว่าตอนนี้เรามีความเครียดแล้วเนี่ยตั้งสติให้ดีตรงนี้แล้วอีกอันหนึ่งก็แต่ละคนเนี่ยบริหารความเครียดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ท่านจะต้องบริหารแต่บางทีท่านก็ทำไปโดยที่รู้เท่าไม่เรียกว่าไม่ใช่รู้เท่าท่านทำไปแล้ว ในส่วนที่ดีแต่บางคนพอเครียดปั๊บกินเหล้าบางคนเครียดแล้วสูบบุหรี่อย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าเครียดเครียดแล้วไปร้องเพลงไปเต้นรำอย่างนี้โอเคออกกำลังกายไปในตัวด้วยอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับทีนี้
ค่ะ
ออพอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของยาสูบ เรื่องของบุหรี่เรื่องของยาเสพติด อย่างเนี้ยเรื่องนอนนอนดึกเรื่องไปเที่ยวกลางคืนอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์เป็นอันตรายกับสุขภาพทั้งหมดเลยพอผ่านไปท่านด้านนี้หมดทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับมุมมองไปเอกชนก็มองไว้อันนึงว่าเรื่องของ primary care
ค่ะ
ต้องให้ประชาชนทำแคมเปญเนี่ยนะครับให้ประชาชนมีความรู้เท่าทันมีความรู้แล้วก็เข้าใจ
อืม
ในการดูแลสุขภาพตนเองนะครับว่าจะฉีดวัคซีนเมื่อไหร่หมอนัด follow up เมื่อไหร่ต้องไปตามนัด อย่างนี้นะครับบอกว่าอย่าให้เป็นภาระของคนอื่นนะครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือถ้าไม่ไปตามนัดไม่ได้ควรจะติดต่อประสานโรงพยาบาล
ค่ะ อื
อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอ่อเอ่อเรื่องของ
ม
primary ตรงนี้อันนี้ที่ว่าต้องใส่ใจเขายกยกตัวอย่างเช่น อุบัติเหตุฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้า
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ด่วนสายตรงลงนี้เลยฉุกเฉินนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็มีสพชอยู่แล้วที่จะดูแลตรงนี้นะครับอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือถ้าบัตรทองเนี่ยนะครับมีทุกกรณีเลยครับนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ ขอความรู้ขออะไรทั้งหลายทั้งหมดเลยจะร้องเรียนอย่างได้เลยครับหนึ่งสามสามศูนย์ขณะเดียวกันประกันสังคมเขาก็มีนะครับของเอ่อ ราชการก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นแหละครับ
ค่ะ
ได้หมดตรงนี้ก็อยากจะให้มีมีมีทักษะทางด้านนี้ใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นระดับทุติยภูมิอย่างเงี้ยนะครับว่าถ้าบอกว่า
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความเสี่ยงอะไรขึ้นมาความเสี่ยงทางด้านของอายุนี่เราแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
ความเสี่ยงทางพันธุกรรมเราแก้ไขไม่ได้แต่ทางพฤติกรรมนี่เราแก้ไขได้
แก้ไขไม่ได้ค่ะ
พอแก้ไขได้ตรงนี้เนี่ยนะครับว่าถ้าบอกว่าเจ็บไข้ที่ป่วยไปแล้วเนี่ยไปพบแพทย์แล้วเนี่ยนะครับวินิจฉัยโรคให้ได้เร็ว นะครับวินิจฉัยโรคไว้แล้วแผนการรักษา นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมันแค่รักษาให้หายไปเฉพาะหน้าตรงนั้นแต่เรื่องของพฤติกรรมสุขภาพอันนี้ยังมีความจำเป็นและสำคัญคือปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายต้องลด
ค่ะ ค่ะ
นะอันไหนที่ลดได้ต้องลดทั้งโรคติดต่อทั้งโรคไม่ติดต่อลดได้หมดพฤติกรรม เราตัวเราเองเป็นคนทำตรงนี้
ค่ะ
ต้องลดให้หมดตรงนี้
อืม
อีกอันนึงก็คือเรื่องของตติยภูมิตติยภูมิไอ้ตติตรงตรงที่ว่าการการป้องกันตรงนี้เนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าจะทำอย่างไรแล้วเนี่ยจะให้คืนกลับมาสภาพก็ต้องมีการฟื้นฟูจากรักษาแล้วต้องฟื้นฟูด้วยฟื้นฟูสภาพตรงนี้มีความจำเป็นและทิ้งไม่ได้ฟื้นฟูทางด้านว่าเราเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะครับแล้วก็โดนอะไรมาที่มันหนักๆอย่างเนี้ย บางทีด้านจิตใจของเราเนี่ยได้ผลกระทบ กระทบไปแล้วจิตแพทย์
ค่ะ
ช่วยเราได้เยอะอีกอันหนึ่งผมก็เรียนว่าเรื่องของไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยนะครับบางทีเอ่อมันมีเขาเรียกว่ามันเป็นมันยึด กล้ามเนื้อมืออย่างเงี้ยนะครับนิ้วมือ fine movement ตรงเนี้ยมันก็ต้องมีการฟื้นฟูสภาพ
ค่ะ
เวชศาสตร์ฟื้นฟูตรงนี้ช่วยได้เยอะๆที่ดีขึ้นนะครับ
เพื่อจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ค่ะ ในระยะยาว
แล้วก็โดยเฉพาะบอกว่าถ้าเป็นนิ้วมือเป็นพวกข้อพับข้อศอกข้ออะไรทั้งหลายพวกนี้การทำศัลยกรรมตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเรื่องของใบหน้าก็เหมือนกันเสริมสร้าง ใบหน้าตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาอันหนึ่งแล้วก็การฟื้นฟูฟื้นฟูที่ทางด้านกายภาพด้วยแล้วก็ทางด้านจิตใจผมมองว่า post-traumatic อันอันนี้นะครับ มีความสำคัญพอๆกันเลยตรงนี้เราทิ้งไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งผมพอพวกเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับเราบอกว่าประสบ ผมก็ยกตัวอย่างนะครับว่า ประโยชน์สุขของประชาชนในด้านคุณภาพชีวิตในด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ทักษะชีวิตทักษะในด้านการดูแลสุขภาพตนเองให้ได้พึ่งตนเองให้ได้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ทางราชการก็ดีเอกชนก็ดีเป้าหมายเดียวกันนะครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อร่วมร่วมทางแน่นอนตรงนี้นะครับตรงนี้ พอมาตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของโควิดให้ให้ฟังอันหนึ่งก็คือว่าเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องเป็นให้เกิดความเมื่อกี้บอกว่าประโยชน์สุขวันนี้ความสงบสุขโควิดมาก็ทะเลาะกัน นะครับบอกว่าด้านสุขภาพ กับเรื่องของสิ่งอะไรก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมีคณะกรรมการแน่นอนท่านนายกท่านเป็นประธานเรื่องนี้ดูแลแล้วก็ดีใจครับเป็นกรรมการตรงนั้นนี้
ค่ะ
การจะคลี่คลายตรงนี้เนี่ยนะครับการป้องกันนี่เข้มข้นนะครับการไม่ตกอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่มุมมองของเศรษฐกิจก็มีความจำเป็นแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาท่านนายกอยู่แล้วผมว่าของเราเนี่ยอย่าไปตื่นตระหนก
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะครับอย่าตื่นตระหนกนั่นเองนะเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ยอมรับความจริงเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
ทางการแพทย์พูดยังไงทางเศรษฐกิจตรงไหนมันต้อง balance และให้เราอยู่ได้
ค่ะ อืม
ตรงนี้อันนี้นะครับว่ามันมีความสำคัญ สำหรับของภาคเอกชนตรงนี้ในกทมเนี่ยนะผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในกทมเนี่ยนะครับเป็นโรงพยาบาลทางเลือกถ้าเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยท่านต้องดูสิทธิ์ของท่านก่อนนะฮะท่านต้องรู้ว่าทางท่านเป็นสิทธิ์ทองบัตรทองเนี่ยนะครับถ้าบัตรทองตรงนี้ท่านต้องไปที่
ค่ะ
พี ซี ยู นะ พี ซี ยู ของท่านท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านไป พี ซี ยู นี้หน่วยคลินิกอบอุ่นใกล้บ้านใกล้ใจนั่นแหละครับนะครับนะฮะ
ค่ะ
พี ซี ยู ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับว่าท่านเล็กน้อยตรงนี้ท่านไปที่นี่จะง่ายแล้วก็สะดวกแล้วท่านก็จะคุ้นเคยพูดง่ายๆไปอยู่เสมอเสมอสม่ำเสมอจะเป็นโรคเรื้อรังหรือคราวนี้เจ็บป่วยที่ไม่ใช่โรคเรื้อรังนะครับหรือเล็กน้อยๆอะไรทั้งหลายไปที่เนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเจ็บป่วยมากขึ้นเรามีระบบส่งต่ออยู่แล้วไปโรงพยาบาล secondary care ตรงนี้
ค่ะ
ขณะเดียวกันว่าถ้า secondary care แล้วเป็นโรคที่มัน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 ยากกว่าพูดง่ายๆนะครับตรงนี้เราส่งไปโรงพยาบาลที่ท่านรองสุภกิจพูดอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเราก็มีระบบส่งต่อครบถ้วนสำหรับคนไทยผมว่าดีที่สุดในโลกนี้ด้วยซ้ำไปตรงนี้นะครับระบบส่งต่อตั้งแต่ primary secondary tertiary เรามีและยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยครับไม่มีวันหยุดนะครับสำหรับของ พี ซี ยู เนี่ยนะครับ วันธรรมดาเนี่ยสิบชั่วโมงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับก็บังคับเลยว่าสามชั่วโมงอย่างน้อยจะเพิ่มขึ้นก็ได้ทีนี้มันก็จะมี
ค่ะ อืม
พี ซี ยู เล็กใหญ่ถ้า พี ซี ยู เนี่ยหมอประจำครอบครัวหนึ่งคนก็ หนึ่งหมื่น คนถ้ามีสองคนเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วก็จะแปดโมงเช้าหกโมงเย็น
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับสิบชั่วโมงทีนี้ถ้าเป็นใหญ่ขึ้นเป็นสหคลินิกก็มีทันตกรรมด้วย
อืม
นะครับถ้ามีใหญ่ขึ้นตรงนั้นก็คือ
ค่ะ
สองหมื่น คนก็มีหมอสองคนห้องตรวจสองห้อง ห้องตรวจภายในหนึ่งห้องยังมีห้องห้องให้คำปรึกษาอะไรต่ออะไรมันทั้งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพผมว่าตรงนี้มันสมบูรณ์แบบมากๆเลยตรงนี้นะครับไม่ต้องกังวลอีกอันหนึ่งก็คือของประกันสังคมครับนะฮะท่านก็รู้อยู่ตรงนี้แต่นี้ผมอย่างนี้ครับว่าคนไทยทุกคนเนี่ยนะครับในระบบของบัตรทองตัวนี้สี่สิบเจ็ดล้านคนเนี่ยนะครับแต่ยังเชื่อไหมครับว่ายังมีคนไทยเนี่ยครับไม่ได้ใช้สิทธิ์
อืม
ไม่ไปขึ้นทะเบียนไม่ไป register ไม่ไปขึ้นทะเบียนก็เรียกร้องแต่ครับท่านไปขึ้นทะเบียนเถอะครับท่านไปขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยสำนักงบประมาณก็สามารถที่จะจ่ายเงินค่าหัวไปให้สปสชนั่นแหละครับแล้วเงินตรงนั้นก็เอามาใช้ให้บริการตรงนี้ผมก็เรียนว่าในกรุงเทพของเราเนี่ยนะครับ นอกจากมีของเอกชนแล้วศูนย์บริการสาธารณสุขของกทม ก็ยังมีอยู่ท่านขึ้นทะเบียนท่านนั้นก็ไปได้ตรงนี้
ด้วยความเคารพค่ะอาจารย์ การขึ้นทะเบียนเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่ทราบ ยังรู้สิทธิ์ตัวเองละตอนนี้ไปขึ้นทะเบียนคืออะไรคะ แล้วไปขึ้นที่ไหนคะ
ไปขึ้นไปขึ้นทะเบียนอย่างนี้ครับก็คือบ้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ครับไปขึ้นทะเบียนที่เขตนั้นของสปสชนั่นแหละครับ
อื
นะฮะหรือไปโรงพยาบาลที่ท่านไม่แน่ใจท่านไปโรงพยาบาลที่ใกล้แล้วไปถามเขานะหรือถามหนึ่งสามสามศูนย์
ม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
โทรถามได้เลยสะดวกที่สุดใช่ไหมคะ
ถามได้เลยครับครับใช่เลยครับ
อ่ะบอกเลข สิบสาม หลักปุ๊บ โทรถามเรียบร้อยรู้ปุ๊บถามเลยว่า
พรุ่งนี้ไปขึ้นทะเบียนได้เลยใช่
จุดที่ใกล้อยู่ตรงไหนไปขึ้นทะเบียนที่ไหนไปที่เขต แล้วก็หาแบบปฐมภูมิใกล้บ้าน
ใช่ แต่
ค่ะ
อีกส่วนนึงคือบางทีพวกนี้ไม่พอยังไม่ได้เจ็บป่วยไงครับ
อืม
พอไม่ได้เจ็บป่วยก็ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ละเลยตรงนี้ไปสักเล็กน้อยตรงนี้แต่เวลาเจ็บป่วยไปปุ๊บกลายเป็นสิทธิ์ว่าง แต่เราก็รักษาให้นะครับสิทธิ์ว่างไม่ใช่ไม่รักษาแต่ว่าบอกว่าเราช่วยกันบอกว่าถ้าขอให้ทุกคนเป็นคนไทยเนี่ยครับให้ท่านรู้นะครับว่าของท่านเป็นสิทธิ์บัตรทองแล้วอยู่ที่ไหนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่พอใจตรงนี้ท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองได้นะครับเปลี่ยนได้ปีละสี่ครั้งด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม ค่ะเขาย้าย อืม
ท่านมีโอกาสตรงนี้
ทุกไตรมาสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงนี้นะฮะบอกให้แบบสุดๆเลยพูดง่ายๆนะครับ
เต็มที่เต็มที่ค่ะ
ประกันสังคมอย่างเงี้ยแต่ประกันสังคมท่านรู้อยู่แล้วท่านอยู่ที่ไหน อย่างเงี้ยผมก็ฝากตรงนี้เอาไว้นะครับ
ค่ะ